Siamrshop ร้านบริการ Robux rate สุดคุ้มมี 2 แบบให้เลือกนะผมก็จะมีแบบ ID Pass แล้วก็แบบกลุ่มนั่นเองนะผมส่วนใครที่อยากสั่งซื้อนะครับผมก็ทำการทิ้งลิงก์เพจแล้วก็ทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ตรงใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็ร้านเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะผมอย่าลืมมาสั่งซื้อกันด้วยครับผมร้าน ThaiBlox Shop ร้านบริการเติม Robux rate โคตรดีนะครับผมก่อนที่ทำการสั่งซื้อนะครับอย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยนะจ๊ะแล้วก็แบบ ID Pass บอกเลยว่า rate เขาดีจริงๆผม rate เขาดีมากดูดิโอ้โห rate โคตรดีผมแล้วก็แบบ ID Pass นะผมเราสามารถสั่งซื้อแบบกำหนดเองได้เลยโอ้โหแบบคือแบบมันสะดวกจริงๆเออร้าน ThaiBlox Shop นะผมก็ส่วนใครที่มี point ผมอย่าลืมไปสุ่มของขวัญด้วยนะจ๊ะแล้วก็ใครที่อยากเติมร้านนี้เดี๋ยวผมทำการทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปนะจ๊ะอย่าลืมไปใช้บริการด้วยนะครับผมเอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม
แล้ว
Layonlive นะครับผมวันนี้นะเราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า City Thailand 2นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับ map นี้เขาก็ได้ทำการจัดอีเวนต์สงกรานต์ Festival นั่นเองนะครับผมวันนี้นะเราก็จะมาเล่นน้ำสงกรานต์กับเรา FC นะครับผมโอเควันนี้ก็อยู่กับปั๊บแล้วก็ตีแล้วก็ไอซ์คนเดิมนะผมแนะนำตัวดิ
สวัสดีครับ
<laughs> อย่างชอบ มามามาเดี๋ยวไปซื้อปืนท่านผู้ชม ไม่ต้องรอตอนเช้ามา
ซื้อปืนที่ไหน
ตอนคืนเลยตอนคืนเลยซื้อปืนก่อนซื้อปืนก่อน
เล่นสงกรานต์ตอนกลางคืนแล้วนะ
ไหนว่าปืนนี่ไงปืนฉีดน้ำมา กระบอกใหญ่เลยนะเอาบอกใหญ่มาเลยซื้อกัน
เฮ้ยไอแสง
นี่ไงปืนฉีดน้ำครับผม
ไอแสงนี่เขามาจากไหนวะพี่
แข่งอะไร
ที่เขาถือกันอะ ไอหลอดแสงอะอ๋อ
ซื้อ เฮ้ยเดี๋ยวปืนฉีดน้ำผมยิงออกปะ มันยิงเอ้ยยิงออกดิโอ้
ไม่ออกไม่ออก
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ มีคนเต้นด้วยโนเนีย
หมูปิ้งอะมึงดูคนขายหมูปิ้งอะ
โนเนียอีสปอร์ตโนเนียอีสปอร์ต โนเนียเกินนะผม เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องนั่งรถไป
มันยกเลิก ท่ายังไง
ต้องนั่งรถสปอร์ตแล้วก็ฉีดน้ำไว้มันถึงจะเฟี้ยว
รถสปอร์ตนี่มันกี่บาท
50,000
50,000เหรอ
เดี๋ยวผมจะเอาคันสีดำแล้วกันนะครับผมนี่ไงรถสปอร์ตคันสีดำซื้อละซื้อละ เรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยว ถ้าเราซื้อรถมันจะโอ้โหจบแล้วผู้ชมผมซื้อรถแล้วมันนี่ไม่ได้อะเขาเรียกว่าอะไรอะ มัน
เล่นน้ำไม่ได้
มันยิงมันฉีดน้ำไม่ได้ช่างมันเถอะ รถเฟี้ยวๆโอ้ยตอนเช้าแล้วครับผม
ไอมันยกเลิกท่ายังไงอะ
ไม่รู้
เข้าตายไป
กดที่ท่ากดท่าที่ซ้ำกด
อันนี้เขาเรียกว่ามันจะเป็นอุโมงค์น้ำเฮ้ยเดี๋ยวผมตก
ท่า
เดี๋ยวเราจะปิดฉากกันตรงเวที City Thailand 2 ตรงนั้นนะครับผมปิดฉากตรงนั้นนะโอเค
พี่กายอยู่ไหนเนี่ย
กำลังไปโอเค
อ๋อเห็นละเห็นละ
เฮ้ยลองไปเล่นไอ้สไลเดอร์นะปะ นี่อันนี้คืออะไรวะ
อะไรเนี่ย
อันนี้มันคืออะไรวะหมูปิ้งเหรอโอ้โหทำไมหมูปิ้งมันดูแบบ เหี้ยกูจะตายจะบ้าตาย
เหมือนไอติมเลยเหมือนไอติมเลย
เหมือนไอติมเลย
เหมือนไอติมนะโปะอะ
เหมือนไอติม อันนี้จะเป็นสไลเดอร์น้ำนะเดี๋ยวผมขอลองเล่นกันดิสไลเดอร์น้ำมาดิเอาวะเอาวะเอาวะเย็ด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 
อะไรเดอร์สีแดงอะนะ
เออ
อ่าเรียบร้อยไอ้ตก
เฮ้ยเดี๋ยว bug เฉย bug เฉยโอ้โห ผม bug ตกน้ำเฉยครับผมโอ้ย god bug ตกน้ำ bug ตกน้ำเฉย แต่อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ให้น้องๆเข้ามาใน Discord นะเพราะมันแบบกลัวเสียงมันจะแทรกไงมันเลยแบบผมเลยแบบ ใครอยากเล่นก็เล่นเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวถ้าเข้า Discord เดี๋ยวเสียงมันจะแทรกนะครับผมโอเคผมเลยแบบยังไม่ให้เข้านะให้เฉพาะคนที่รู้จักเขาก่อนนะครับผม
อย่างเกีย
แล้ว โอ้โหลำโพงแตกลำโพงแตก
กระตุก โคตรดังอ่ะ
โคตรดัง หูแตกหูแตก
โอ้โหหูแตกอะวังเลย
ซื้อเครื่องดื่มก่อนโอ้โหเครื่องดื่มครับผม เป็นไงชุดผมเท่ปะชุดชายหาดนะครับ เท่เฉยลองอ๋อไม่ท่าเดิน
ชุดใหม่อ่ะชุดใหม่อ่ะ
ท่าดื่มน้ำมันเหมือนเป็นคนเป็นแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย ยังชอบท่าดื่มน้ำเลย ยิงน้ำผมฉีดน้ำฉีดน้ำ ฉีดน้ำแป๊บฉีดน้ำแป๊บ คนมันหายไปมันผมว่าคนน่าจะหน้าเขาน่าจะหาผมไม่เจอนะดูทรงอะ น่าจะหาไม่เจอ
พี่กาเสื้อใหม่กี่ Robux อ่ะ
สิบสิบสิบ
สวย
เว้ยเว้ยตกตกหูจะแตกครับผู้ชมมันดังเกินนะเพลงเนี้ยโอ้ดังเกิน
ปิดเสียงเกมเลย
เออ เฮ้ยตกอีกแล้วโอ้ผมไม่น่าถือปืนฉีดน้ำขึ้นไปแป๊บ ขึ้นไปแป๊บนึงนะครับผม
ตีอยู่ไหนวะตี
ตีอยู่ไหนวะอ๋อเห็นละเห็นละ
เนี่ยขึ้นกำลังขึ้นอ่ะ กำลังขึ้นอ่ะ
ฮัลโหลมาแล้วครับมาแล้วครับ
เนี่ยปามาละ
Special Shop วะเชสอันนี้คืออะไรวะเป็นเครื่องดื่มเหรอเยส ทาโก้ว่ะเครื่องดื่มอันนี้ นี่ลองกินทาโก้ดิเชส อย่างเอาวะครับชมวิดีโอใหม่ก็โคตรสุดจัดนะครับผมมาขึ้นรถแป๊บขึ้นรถแป๊บ
ไหนทาโก้อะ พี่กล้าซื้อทาโก้ตรงไหน
ตรง special shop อยู่ตรงเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบ
โอ้ยโอ้ย
ตรงแถวสไลเดอร์น้ำอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวพี่ลองไปที่อื่นเลย
ตรงนี้มีแมสขายด้วยโคตรเท่อะ
น่าจะมีหลายที่อยู่นะผม มีอะไรขาย
มีแมสขาย กันโค
ไหนว่าแมสไหนอยากได้วะ
ฟรีแมสน่ะฟรีแมสน่ะพี่กล้าอยู่ไหน
แมส อยู่ตรงที่ขายปืนฉีดน้ำ
เออกำลังเดินไป
ในแมสในแมส
นี่
แมสแมสแมสเฮ้ยอันนี้จะเป็นเฮ้ยถังน้ำดีกว่าผมซื้อถังน้ำดีกว่า
กันโควิด
ท่านผู้ชมผมซื้อถังน้ำมา30
ได้
บาท
แมสฟรีแมสฟรี
แป๊บแป๊บ ไหนว่าแมสฟรี
เอาไม่ได้อ่ะ
เดินชนดิ
แมสอยู่ไหนวะแมสแมสแมสเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เออได้ละ
ไหนลำโพงว่ะ
อ๋อนี่ไงแมส ไม่รู้ว่าพี่เอ้ยนี่ไงเชสแมสโคตรเท่ใส่ซ้อนกันเนี่ย ใส่แมสซ้อนกันโอ้จบบ้านผู้ชม ใส่แมสซ้อนกันเฉย ทางน้ำผมเอาไม่ได้เดี๋ยวขอ reset ตัวละครกันนะผมคนมันนัวเนียเกินนะผมจังหวะนี้ เดี๋ยวขอ reset กัน
45 บาทเล่นเลยวะเนี่ย
มีคนสัตว์น้ำแข็งโอ้โห โอเคแม้ผมหายนะครับโอเคเรียบร้อย
เจลเกมนี้โคตรแพงเลย450 บาท
<laughs> เดี๋ยวขอไปซื้อถังน้ำแข็งกันนะครับผมถังน้ำแข็งอยู่ไหนวะเอ้ยถังนี่ไงถังน้ำแข็ง ซื้อมาละเอาวะ สาดเลยขอสาดหน่อย สาดไปดิไม่ทำไมผมสาดแล้วเขาไม่แข็งวะคุณผู้ชม อยากนี่ไง
มัน เหมือนผมเลย
แข็งวะ
ตรงนี้มีนายกให้ดูด้วยน่ะ
ในวันนายก
อยู่กับปั๊มน่ะ พี่กายอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ว่ะตรงเนี้ยนี่ยังไงเจอละท่านผู้ชมบอกเลยลิขสิทธิ์นะครับผมคลิปนี้ลิขสิทธิ์นะครับ
เนี่ยนายก
ไหนวะนายกโอ้โห เย็ดเย่นายกสาดน้ำสาดน้ำสาดน้ำเอ้ยเดี๋ยวช่องบินหยอกหยอกครับหยอกเล่นนะครับผมไอ้อันนี้คือห้องพันโลง ไปเล่นสวนน้ำดีกว่าผู้ชมมา สวนน้ำมา
ไม่ใช่น้ำอ่ะ
หน้าตรงเนี้ยอันนี้คืออะไรอะ สไลเดอร์อะไรวะนี้
ไม่รู้ไม่รู้ลองดูลอง
เฮ้ยอันนี้ไม่น่าใช่อันนี้ไม่น่าใช่
มีสไลเดอร์อะ
เดี๋ยว
เอาไม่ใช่เหรอ
ลองไปกันลองไปกัน ข้างเอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเราตามมาตามมาตามมา ตามมาจ้าตามมาจ้า
ปั๊บปั๊บปั๊บ
โอเค ตามมาครับผม
ปั๊บไม่อยู่เหรอ
นี่ไงผมเจอเขาเรียกว่าอะไรเจอสไลเดอร์น้ำอันใหม่แล้วนี่ไงสีฟ้าๆเนี่ยโอ้โหลงยังจะลงยังจะลงยัง Let's go ครับผม3 2 1 Let's go ไอ้เหี้ยโอ้ยเดี๋ยวบักโอ้โหกระเด็นเลยท่านผู้ชมผมกระเด็นเลยนะผม ตอนนี้ผมกระเด็นเลยนะครับโอ้โห สุดจัดเรียบร้อยตกน้ำเฮ้ยเกมนี้แม่งภาพสวยปะ ภาพสวยเอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวเราจะมาปิดฝากไอ้ปิดฉากตรงเวที City Thailand Festival นะผมเวทีนี้เลยนะ เวที เดี๋ยวค่อยใจเย็นใจเย็นว่ายน้ำก่อนว่ายน้ำก่อน สงกรานต์นี้แบบ
ว่ายน้ำก่อนนะ
เล่นน้ำเล่นในชีวิตจริงไม่ให้เรามาเล่นใน Roblox ก็ได้ฮะ โควิดโควิด
อาบน้ำมาสงกรานต์อ่ะ
อย่างชอบ สาดน้ำครับผมสาดน้ำไปสาดน้ำ สาดน้ำแข็งเย็น เขาแข็งครับผมไม่ดีแข็งเลยแข็งเลย สาดน้ำแข็งครับผมสาดน้ำแข็งไป เฮ้ยเสื้อเย็ดเคเสื้อ Layonlive ว่ะโคตรสวย เสื้อสวยเฉย เฮ้ยตอนกลางคืนนะผู้ชม เล่นน้ำสงกรานต์ตอนกลางคืนโกโก้นะ
เกมนี้ดีอย่างเดียวแหละแจกเสื้อ
อย่าดรา
เจอเดี๋ยว
อย่าดราม่านะครับน้องๆ
เจอกันตรงเวที
พี่ก้าไอ้คางเหรอจริง
มา ค้างเหรอเฮ้ยผมโดนสัตว์นะผมแข็งครับผู้ชมผมแข็งไงนะ มาเวทีมาเวทีกันแล้วกันมาเดี๋ยวไปฉากนะ
เวทีไหน
เวทีเวทีเวทีตรงเนี่ยตรงสระน้ำเนี่ย
เวทีอะนะ
เออว่ายน้ำไปแป๊บ เวทีครับผมเวที นี่ไงเวที เปิดเพลงจัดๆดิ เต้นเต้นดิดิ ถ้าเต้นโคตรเฟี้ยวผมเลย โกเกินโกเกิน อันนี้มันเป็นท่าเต้นใน Fortnite นี่หว่าเนี่ย ยังชอบดูท่าเต้นนะผู้ชม ตอนนี้ FC ก็ทำการบังผม โอ้โห
กำลังวิ่งไปพี่ก้าเราหนึ่ง
เฮ้ย
เดินบนน้ำได้ด้วย
ได้เดินบนน้ำได้เหรอ
กดไปปลายย้ำๆมันเหมือนเดินบนน้ำอ่ะ
เออว่ะ นี่ท่าเต้นโคตรหล่อเท่ ท่าเต้นเป็นไงโคตรจ้าบโคตรจ้าบเฮ้ยถ่ายรูปมา ถ่ายรูป ถ่ายรูปมา ถ่ายรูปถ่ายรูปเฮ้ยผมโดนสาดน้ำแช่แข็งละผมโดนแช่แข็งนะครับผมจังหวะนี้เต้นแป๊บนี่เป็นไงโคตรโนเนียไอ้ปั๊บกะตีมายังปั๊บกะตีมายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาหมดแล้ว
โอเคโอเคโอเคต้องรอตอนเช้ากันนะครับเดี๋ยวผมค่อยแคปก่อนแคปปกคลิปไปเออโอเค
ไอถือแท่งไฟนี่เต้นดิ หาท่าแป๊บ
จะได้ไหน
หาท่าที่แท่งไฟมันขยับ
เออแท่งไฟคนนี้เดี๋ยวพี่ไปถือปืนฉีดน้ำเอง
ปั๊บแทงไฟของเราใส่ลุง
เออไปเอาแท่งไฟใส่ดูกันนะ
นี่เป็นไงถือปืนฉีดน้ำเต้นนะครับโกเกินโกเกินลองถือขันน้ำดิ
เฮ้ยตีทำสายลุงไงวะ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนท่ากันท่า
ไปซื้อกันนะไปซื้อกันใส่ลุงมาก่อน
ท่า
ไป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 
เฮ้ยดูท่าสกอยดูท่าสกอยดูท่าสกอยสกอย
ก้อย
<laughs> ยังชอบครับผมท่าสกอยเฉย
ฆ่าตัวตายไปดีกว่าเร็วกว่าเยอะ
เดี๋ยวบอกตอนเช้ามายืนรวมรวมแต่ว่ารวมตัวกัน
Sticky back shots.
ถ่ายรูปห้องหูแตกหูแตก
โอ้โหหัวแตก
ไอ้ก็มีนะไอ้
โอ้ยโคตรดัง
เรียกเพลงอะนะ
ไหนว่าไออันสายลุงอยู่ไหนมีแต่สีฟ้าเขียวเหลือง
เออ
ตอนเช้าเอ้ยตอนเช้าตอนเช้าตอน
ทำไงวะ
รอตอน
เออ
ตี
เช้า
เปิดมาโคร
ทำไง
ตอนเช้า
แป้นพิมพ์มาโครแป้นพิมพ์
รอตอนเช้า
มาโคเป็นพิมพ์
เออ
จบละโอ้
<laughs> ยังชอบเยอะไอตีเป็นสายลุงว่ะยังโก้ยังโก้ต้องรอตอนเช้าผม
มีแต่มาโคเมาส์อ่ะเนี่ย
ไอ้นี่ก็ได้เราทำได้เหมือนกันไอ้ดูดูดู
นี่ไงดูดิทำได้แล้วนะ
ต้องเดี๋ยวรอตอนเช้าก่อนนะครับผมโอเครอก่อนเบื่อเฮ้ยเออท่านี้ดีกว่าท่านี้เฟียวดิเอ้ยต้องเปลี่ยนท่าต้องเปลี่ยนท่า
ได้แล้วเนี่ย
ยังแหลกเลยครับพี่น้อง
ยังเฮ้ย แล้ว
มามาโอ้โหนวลเนียอีสปอร์ตเฮ้ยฉีดใครก็ได้สาดน้ำให้ดิอยากแช่แข็งว่ะครับท่านผู้ชมอยากแช่แข็งอะเออโอ้โอเคผมก็คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะผมใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมที่จะกดไลค์ของผมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมโอเคไว้กันคลิปหน้านะครับผม